สวัสดีค่ะอายนะคะที่ปรึกษาการขายนะคะ วันนี้นะคะอายจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาดูรถในสต็อกของเรานะคะ ของเราเนี่ยในสต็อกนะคะของเราก็จะมีเป็นหลายรุ่นเลยค่ะลูกค้าก็จะมีเป็น Swift ก็มี XL7 ก็มีหรือว่า Ciaz ก็มีนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเป็นรถเล็กนะคะ ก็จะอายจะแนะนำเป็น Celerio นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการจะใช้รถนะคะบรรทุกของเราก็มีรถแนะนำนะคะ เป็นรถแครี่นะคะ ในสต็อกของเราอะค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าของรถในสต็อกเนี่ยหรือว่าสีในสต็อกนะคะจะมีไม่พร้อมส่งมอบนะคะ เบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะต้องการสีหรือว่ารถในสต็อกนะคะ ของเรามีรถนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยแน่นแน่ๆนะคะ สำหรับถ้าเกิดลูกค้านะคะสนใจที่จะเข้ามานะคะ ติดต่อนะคะ เพิ่มเติมโชว์รูมของเรานะคะ อยู่ที่วิภาวดี 32 นะคะ ติดกับโตชิบ้านะคะ หรือว่าถ้าจุดสังเกตง่ายๆ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ส่วนในเบอร์โทรติดต่อหรือว่า ID Line นะคะ เดี๋ยวไอจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนที่สนใจต้องการเข้ามา test รถมาชมรถจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวอาจจะพามาแนะนำอะไรนะคะ คอยมาติดตามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ